โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยัง ภันเต
ทาตัพพะ
ภาตะ
วัตถุนิ
วัตถุนิ
ภิกขุสังฆสะ
ภิกขุสังฆ
เทมะ
เทมะ
อิทังโนปุญญัง
อิทังโนปุญญัง
นิพพานัสสะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหตุ
ปัจจโย
อิมัง
อิมัง
ปุญญปติง สัพเพสัง
สัพเพ
สัตตานัง
สัตตานัง
เทมะ
เทมะ
ข้าแต่
ข้าแต่
พระคุณเจ้า
พระคุณเจ้า
ท่านผู้เจริญ
ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งวัตถุทั้งหลาย
ซึ่งวัตถุทั้งหลาย
อันสมควรต่อพระ
อันสมควรต่อพระ
ต่อสมณะบริโภค
ต่อสมณะ
เหล่านี้
เหล่านี้
แก่พระสงฆ์
แก่พระสงฆ์
ขอบุญนี้
ขอบุญนี้
จงเป็นปัจจัย
จงเป็น
แก่พระนิพพาน
แก่พระนิพพาน
ขออุทิศส่วนบุญนี้
ขออุทิศส่วนบุญนี้
ให้กับพ่อแม่
ให้กับพ่อแม่
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทสหาย
ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอท่านทั้งหลายเหล่านั้น
ขอท่านทั้งหลายเหล่านั้น
เมื่อรับผลบุญนี้แล้ว
เมื่อรับผลบุญนี้แล้ว
ขอจงมีความสุข
ขอจงมีความสุข
สุขกายสุขใจ
สุขกายสุขใจ
โดยทั่วกันเทอญ
โดยทั่วกันเทอญสา
สาธุสาธุสาธุนิมนต์
เสียดองปิณฑปาตะ ทิศหมีเดินนำท่านไปก่อนก็ได้ทำไมวางไว้อ่าดูกัปปิยะอะไรเป็น ผลไม้มีเมล็ด ถูกแล้วถูกแล้วอาจารย์ถูกแล้วครับถูกแล้ว เดี๋ยวมันจะพันกันพอท่านรับตรงนี้นั่งเลย บิณฑบาตด้วย โยมได้ทำทานทำบุญตักบาตรด้วย
พระอาจารย์บิณฑบาตที่
และจะมาตักข้างบนข้างบนนี้เจ้าหน้าที่ก็ดูอาจารย์บอยดูข้างบนไว้เผื่อมีอาหารเสริม
เอ่อ โรงทานค่ะ โรงทานที่ วัด
มีอาหารเสริมก็รับประเคนเพราะข้างบนนี้
ธรรมรักขิตเจดีย์ ที่โป่งน้ำร้อนจันทบุรีค่ะ
ให้พระคุณเจ้า ได้มารับบิณฑบาตนะซ้ายขวาเลยนะทิศหมีดูซ้ายดูขวาโยมใส่บาตรได้เลย นะมีพระมหาเถระมาจากนู้นนะโยม นะประเทศเมียนมาเป็นสำนักปฏิบัติธรรม ประจำประเทศ และเป็นการเผยแผ่แบบนานาชาตินะ
พระอาจารย์มาจากพม่าค่ะ
ก็ดูพระเถระด้วยนะครับเสร็จแล้วโยมดูทางเข้านะโยมครูแป๋วทางเข้า นะดูทางเข้า มีผ้าเช็ดเท้าใครจะคอยเช็ดเท้าถวายพระเถระ ก่อนท่านเดินเข้ามารับทานข้างใน ที่เราได้ตรัสเตรียม โยมหยิบที่ แขวนอยู่ได้เลยนะโยมนะโยมหยิบได้เลยโยมผู้ชายสักสองท่านสามท่านได้ล้างเท้าท่านก่อนเข้ามาศาลาเป็นบุญอย่างยิ่งนะโยม พระอาจารย์ กุมาระนโยมนี่มาจากนานาชาติที่มีชื่อเสียงระดับประเทศนะการเผยแผ่ระดับนานาชาติ ภาคปริยัติภาคปฏิบัตินะ คอยเช็ดเท้าท่าน ใครไม่มีบาตรก็ไม่ต้องไปเดินก็ได้นะครับเดี๋ยว ถือจานไปก็ได้มีศีลที่เป็นหนึ่งในรัตนะ ได้ถวายพระก่อนก่อนที่จะถวายทานแด่ญาติ อ่าได้แล้ว ตรงนี้ดูไซดอเดินขึ้นมาแล้วดูจานเจ้าคุณ ดูจานเจ้าคุณ ดู ข้างบนนี้ประเคนมาแล้วนะอาจารย์เจ้าคุณครูบาอาจารย์นั่นแหละ
เป็นคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่จะนำพาให้เราพ้นทุกข์ในวัฏสงสารนี้ได้จริงครับ ในความโมทนาสาธุและสาธุชนทุกท่านนะครับ วันนี้เราได้ปุญญเขเตอนุตเรเนื้อนาบุญอันประเสริฐคือพระสงฆ์นะครับ เนื้อนาบุญอย่างอื่นไม่มีนะครับนอกจากพระสงฆ์แล้วพระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญสูงสุดแก่พระพุทธศาสนา วันนี้เราได้มีโอกาสได้ให้ทานทำบุญกับ พระผู้ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทนะครับครูบาอาจารย์หลายสายหลายประเทศ แล้วก็สหภาพเมียนมา แล้วก็จากเวียดนาม อนุโมทนากับบาสกบาสิกาเวียดนามขับรถมาตั้งสองวันสองคืนกว่าจะถึงประเทศไทย เพราะว่าประเทศเขาขับรถเร็วไม่ได้ตำรวจจับต้องขับช้าๆขับแบบสล็อตนะครับช้าๆช้าๆมากๆแต่ก็ยังมาถึงประเทศไทยก็โมทนาสาธุกับกุศลยิ่งใหญ่ของคณะของที่พระรับประเคนแล้วไปจับได้ไงที่ขาดประเคนนะ หาจะขาดประเคนด้วยเหตุเจ็ดประการนะครับ ก็คือ ภิกษุนะครับ ถือประกาศสถานที่ไป ภิกษุผู้รับประเคนแล้วนะครับไม่ได้สละก็ไม่ได้เสียนะครับก็ยังใช้ได้ตลอดจนหมด
โยมก็ตั้งเจตนาให้ดีนะเข้าไปใกล้ๆนอบน้อมถวาย ผู้หญิงก็ ตักบาตรได้ควรถอดถวายใส่ลงไปในบาตรอย่าไปจับโต๊ะอย่าอยู่ไกล ตั้งใจถวายท่าน
ในพระบาลีนะครับ อันนี้ก็โมทนาในการตักบาตรพร้อมกับสาธุชนผู้ร่วมอังคาสดูแลเรื่องของการหยิบจับภาชนะช่วยพระภิกษุขณะฉันเป็นอังคาสะนะครับภาษาไทยเราเรียกว่าประเคนนะประเคนนี่เป็นภาษา กัมพูชา นะเขมรนะครับฉะนั้นประเคนเรียกว่าบรรทมว่าเสด็จนะครับไปกัมพูชา
น้องที ในล้างเท้า น้องเนนค่ะ
จะมีสาธุชนที่ต้องการน้อมทานพิเศษนะเป็นบุญตัวเองที่เอามาทีหลังหรือว่าทำไม่ทันในช่วงที่สาธุชนทำบิณฑบาตนะครับ
อนุโมทนาในบุญค่ะ เป็นบุญมากค่ะที่ได้เช็ดเท้าน้องเนน
สามารถน้อมถวายได้ช่วงนี้
และพระอาจารย์มาจากนานาชาติค่ะ
เชิญทุกท่านนะครับที่นำอาหารพิเศษ
สาธุสาธุค่ะ น้องทีค่ะ พระอาจารย์ ที่วัดธรรมรักขิตเจดีย์ โป่งน้ำร้อน เอ่อ จันทบุรีค่ะ วันนี้เป็นวัน เอ่อ ทอดกฐิน ของวัดนี้ค่ะ พระนานาชาติเลยค่ะ ได้มา เอ่อ ในงานนี้ค่ะกำลังฉัน ภัตตาหารเช้าค่ะ
ขออนุญาตโยมนะ
มีทั้งพระพม่า
มีใคร
นานาชาติเลยค่ะ
ต้องการรับอาหารเพิ่มไหมครับ
สามเณร แล้วก็พระอาจารย์
นะครับ ในครั้งที่หนึ่งครับ ก็ ขออนุญาตจะ พระอาจารย์โยมนะ
นี่ค่ะ
พระอาจารย์ที่โยมที่
อาหารเยอะแยะเลยค่ะ
พระพิจารณาเสร็จแล้วสละให้ญาติโยมได้รับทานไม่มีโทษเองเนาะ
สาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ